มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวที่ฮอตและก็แซ่บสุดๆจริงๆค่ะ กับโยยศวดีและบีน้ำทิพย์นะคะ หลังจากที่เป็นพี่น้องที่สนิทกันมาพักใหญ่ค่ะ รวมไปถึงทำธุรกิจร่วมกันล่าสุดเนี่ยมีปัญหากันซะแล้วนะคะ และต่างคนก็ออกมาสัมภาษณ์ วันนี้เรามีบทสัมภาษณ์แบบช็อตต่อช็อตมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
จุดแตกหักมามาตรงจุดที่พอเราบอกว่าเราจะปิดธุรกิจ คราวนี้เนี่ยมันต้องมีเงินในการรองรับอะค่ะที่ไม่ใช่ว่าพอปิดธุรกิจแล้วเนี่ยทุกอย่างจะจบณเวลานั้น แผนล่วงหน้าใครที่เคยเปิดบริษัทจะรู้ว่าเราต้องมีเงินสำรองในการจ่ายลูกน้อง
ตัวเชฟประจำของโยบีเขาได้โทรมาหาบีโดยตรง และได้บอกกับบีว่าบริษัทโยบีไดเอทฟู้ดเป็นหนี้เขาอยู่ เก้าแสน กว่าบาท บีก็ได้ทำการติดต่อไปทางฝั่งพี่โยว่าถ้าอย่างนั้นบีขอดูบัญชีได้ไหม เสร็จปุ๊บก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ในบัญชีมันมีหลายอย่างที่มันไม่เคลียร์
ตั้งแต่เปิดธุรกิจมา ผลตอบรับที่ได้คือส่วนแบ่งในส่วนกำไรที่ได้เนี่ยคุณบีได้ไปเป็นจำนวนมาก เท่ากันกับที่โยได้นะคะ โดยที่ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย
เรามีการลงทุนเงินกันคนละครึ่งนะคะ เป็นสิ่งที่พี่โยบอกว่าเราไม่ได้ลงทุนนะคะ ซึ่งขอยืนยันตรงนี้ว่ามีหลักฐานมีอะไรทุกๆอย่าง
คุณบีไม่เคยมาทำงานเขาจะไม่รู้ว่าจะมองเห็นแต่รายได้แต่จะไม่รู้รายจ่ายของออฟฟิศเลย
ตอนแรกๆเราก็มีการวางแผนงานกันไว้ว่าตัวพี่โยเองจะทำด้าน Operation ส่วน บี จะทำด้าน พี อาร์ นะคะ
อยากให้แค่นึกถึงณเวลานี้ที่โยเองต้องดูแลหลายชีวิตนะและอยากให้มีเหตุผลมากๆกับการที่โยทำธุรกิจใหม่ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายแล้วต้องการแค่ดูแลลูกน้องที่ติดตัวมาด้วยเนี่ยให้รอด
เขาได้เอาลูกน้องส่วนหนึ่งจากโยบีไปทำงานของเขาต่อ แต่ส่วนที่ไม่ได้ทำงานต่อกับทางโยบีนะคะ เราก็มีค่าชดเชยให้ ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าค่าชดเชยต่างๆ ทางบริษัทโยบีไดเอทฟู้ดเดลิเวอรี่เป็นคนรับผิดชอบ ไม่ใช่ทางฝั่งคุณโยรับผิดชอบเพียงคนเดียว
คุณบีไม่ยอมมาคุยหลังจากที่เราประชุมไปเมื่อเดือนสิงหาคุณบีกับผู้ช่วยคุณบีเนี่ยค่ะที่มาด้วยกันก็ขอหลายๆสิ่งและเราทำให้ทุกอย่างเรียกให้คุณบีมาประชุมคุณบีบอกว่าไม่ว่างก่อนหน้าแฟชั่นวีคเรียกไปถึงผู้ช่วยคุณบี
เลขาของเขาส่งไลน์มาให้บีวันที่ เก้า ตุลาคมนะคะ ซึ่งบอกให้บีไปดูบัญชี วันพรุ่งนี้คือวันที่สิบตุลาคมซึ่งบีก็บอกเลยว่าบีไปไม่ได้เพราะบีติด Elle Fashion Week อยู่ เขาก็ขอร้องอีกว่าให้ไปวันที่สิบสามบีบอกว่าพี่ก็ติดงานอีกเหมือนกันไปไม่ได้จริงๆเอางี้ไหมน้องอีเมลตัวเลขมาให้พี่ดูหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่ทำการบ้านแล้วพี่จะสรุปอีกทีหนึ่งว่ายังไงแต่ทางเขาก็ไม่ยอมส่ง
ทุกวันนี้ก็ไม่เคยโกรธบีหรืออะไรเลยคิดว่าบีเป็นน้อง และก็รักบีเสมอ แต่วันนี้ขอแค่ความยุติธรรม ให้กับโยบ้างถามคำนึงอะเวลารักใครสักคนหนึ่งอะ มันสามารถตัดได้อย่างนี้ไหม
ถ้าเขารักบีจริงเขายังส่งข้อความมาเลยว่าถ้าไม่เข้ามาเซ็นพี่จะส่งทนายส่งจดหมายมาให้บีนะพี่จะไม่รอพี่เสียเวลาพี่ต้องทำอย่างอื่นเวลาที่ทุกๆคนหรือใครก็แล้วแต่มาตาหน้าว่าเขาเป็นเมียน้อยพี่แทบอยากจะตบกระบาลคนคนนั้นน่ะแล้วพี่จะทำอะไรก็แล้วแต่พี่ แต่สุดท้ายแล้วบีก็ขอให้พี่เจริญในสิ่งที่พี่คิดและพี่ทำ
จะผิดมากไหมถ้าฉันไม่ร้องไห้ จะผิดมากไหมที่ฉันไม่แคร์ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมพ่ายแพ้
โอ้โห จะต้องมีตอนต่อไปแน่นอนคุณผู้ชมนะคะในวันพรุ่งนี้คุณโยจะไปออกอีเวนท์ที่ห้างแถวประตูน้ำก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะให้สัมภาษณ์หรือเปล่าหลังจากที่ได้ชมบทสัมภาษณ์ของคุณบีแล้ว
ค่ะ อืม
ซึ่ง
ค่ะ
พูดไม่ตรงกันหลายอย่างนะคะ
ถูกต้องก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ